ความหวังดีบางทีก็ฆ่าคนคำพูดนี้มันเจ็บในหัวใจเนาะถ้าสมมติเวลาที่เรานะคะกำลังลงมือทำอะไรบางอย่างเราก็อยากได้คำชื่นชมจากคนรอบข้างโดยเฉพาะคนที่รักหรือว่าครอบครัวของคุณถูกต้องไหมคะแล้วถ้าสมมติว่าเวลาที่คุณได้คอมเมนต์ที่มันรู้สึกแทงใจหรือว่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกคนอื่นเขาทำกันมาเยอะแล้วหรือว่าเธอจะไปดังได้ยังไงเธอจะไปสร้างรายได้ได้ยังไงในเมื่อคนทำกันเยอะมากเลยจริงๆครูพูดหลายๆ ครั้งนะคะแล้วก็พูดมาเยอะมากๆเลยในหลายๆคลิปนะคะว่าการที่เรานะคะสร้างกำลังใจด้วยตัวเองเอาอย่างนี้ดีกว่าบางทีนะคะครูอยากให้คุณนะคะทำตัวเองให้เป็น leader หรือว่าเป็นผู้นำในบทสนทนานั้นๆเวลาที่คุณนะคะเจอพลังงานแบบนี้คุณเปลี่ยนบทสนทนาทันทีเลยแต่ถ้าสมมติว่าตัวคุณนะคะรู้สึกว่าเอาตัวเองอะไปพูดไปฟังความคิดเห็นต่างๆนานาพวกนั้นน่ะเพราะว่าคุณน่ะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองอะก็น่าจะเป็นอย่างที่เขาพูดนั่นแหละหรือว่าคุณยังไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเองมากพอคุณถึงคิดว่าคำพูดพวกนั้นน่ะยังสำคัญกับคุณอยู่ถ้าสมมุติว่าคุณนะคะรู้สึกว่าฉันมีเป้าหมายที่ชัดเจนฉันมองเห็นตัวเองชัดเจนแล้วฉันก็รู้ว่าตัวเองอะทำได้ศักยภาพของฉันมันโคตรจะยิ่งใหญ่คุณมีพลังมากขนาดนั้นอะคุณจะไม่มีทางที่จะได้ฟังเสียงคอมเมนต์อะไรพวกนี้เลยค่ะฟังไว้นะราชสีห์อะเขาไม่ฟังเสียงหมาเห่าหรอกคุณถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองอยากจะเป็นราชสีห์แต่คุณมัวแต่มานั่งฟังเสียงเจาะเจาะแจ๊ะแจ๊ะแล้วคุณจะสำเร็จได้ยังไงคะครูไม่ได้บอกว่าไอ้คำพูดคำคอมเมนต์พวกนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ไม่ดีทั้งหมดนะคะอะไรที่มันเป็นคอมเมนต์ที่จะทำให้คุณนะคะเดินไปถึงเป้าหมายเร็วขึ้นน่ะฟังไว้เยอะๆค่ะแต่ถ้าคอมเมนต์อันนั้นนะคะมันกำลังดึงคุณอยู่ว่ามึงอย่าไปเป้าหมายอ่ะมันมึงทำไม่ได้ไอ้นั่นนะคะเลิกคบไปเลยค่ะจบไปเลยค่ะหรือเอาตัวเองอ่ะเป็นผู้นำเลยค่ะผู้นำบทสนทนาคือเปลี่ยนบทสนทนาเปลี่ยนพลังงานตรงนั้นไปเลยแล้วคุณจะได้ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจค่ะ